สวัสดีครับ พ้อกับชายหล่าคือเก่ามื้อนี้ แต่ว่าชายหล่าห่างเหินไปนานครับผม คือเฮ็ดงานหนัก แล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับเนาะ บ่ค่อยลงคลิป แล้วก็บ่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่ตี 4 แล้วก็ไปทำงาน ก็เลิกวัน 4 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่งนี่แหละครับผม ช่วงเวลาในการทำงานเนี่ยหนักครับผม ก็เลยบ่มีเวลาลงคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มา นี่ครับผม มีลาบเนาะ อันนี้สิมี 3,000 กีบ พันตับครับผม แล้วก็เนื้อขาลาย แล้วก็อันนี้จะเป็นเสือร้องไห้นะครับเนาะ แต่ว่าไผสิร้องไห้ล่ะ ไผจักมีแข้วบ่มีแข้วกับน้ำจิ้มสูตรเดิมครับผม <laughs> ผักเฮาก็มีส่ำนี้แหละครับ นี่สะเดา มีสะเดาสองกำน้อยๆ พี่น้องครับผมนี่ สองกำน้อยๆ อันนี้เท่าไหร่ก็ เฮ้ย จำบ่ได้คือกัน ซื้อมา แต่มันเหลือกินครับผม เหลือกินจากไอ้อาทิตย์ที่แล้วครับผม ก็เลยแช่ตู้ไว้ครับผม มาครับ วันนี้ชายหล่าก็สิกินเนาะ คือเก่าแล้วครับผม ห่างหัวมันโดนนี่ครับ หาไปกี่พันตับคือเขาว่าแหละเนาะ ฝ่ามือผมเด้อ บ่น้อยเด้อครับนี่ เออ เฮ้อ เฮ้อ เออ เฮ้ย เอาแถม ขนาดจะลูกแฝดครับผม มันคนมาแถมมา นี่ มาเลยครับเด้อ ยากครับผม ซุมื้อนี้ยากแฮง บ่มีเวลาสิถ่ายคลิป ทางลงถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอิหยังดอก ยาก กินข้าวแล้วก็นอน เอามาลองเสือร้องไห้ครับผม ย่างเพราะอันนี้พี่น้อง มันใกล้ๆ มันใกล้ๆ เห็นไหมครับ เสือร้องไห้ สีชมพูอองตองตองพี่น้อง เนี่ย จิปั้นพร้อม เห็นไหมครับพี่น้อง ย่างว่าสีชมพูนี่ จัดก่อนเลย เสือร้องไห้ไม่ต้องบอกนะครับเนาะ พี่น้อง โอเค ผักกะเดา กินเนี่ยทีละซ้ำนี่แหละครับ นี่พี่น้องเนาะ ลาบ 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 มื้อนี้ได้พกดีสดมา พี่ลองกินให้พี่น้องมึงเด้อ ขมหรือบ่ขม ครับ อย่างนี้นะครับ โอ้ พี่น้อง นี่เป็นเปล่าเนี่ย มาพี่น้องมา บ่แม่นบ่าวเหิน บ่แม่นบ่าวเฒ่าคือเขาว่านะ ยักษ์ แล้วครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวมื้อนี้ เบิ่งกันยาวๆอีกจักหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวตอนนั้นทักก็สิมานั่งนำครับมื้อนี้ พี่ พี่น้อง พี่ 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 อันนี้บ่แม่นผ้าถูเฮือนเด้อครับเด้อ ผ้าขี้ริ้ว เอาส่ำนี้ก่อน เพราะว่าพี่น้อง เอาว่าห่อตับนะพี่น้องเนาะ ม้วน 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 แล้วเนี่ย แจ่วขมพี่น้องครับ โอ้ แซ่บแฮง โดนอยู่ครับ สิได้กิน ก็บ่มีเวลาถ่ายคลิป แล้วก็บ่มีเวลากินครับผม มีเวียกกินข้าวนอน แจ่วนี่จะเป็นคักพี่น้อง แจ่วนี่คักแฮง เอาอีก เดี๋ยวเราให้จะคำนะครับเนาะ เอาข้าวคำใหญ่โตเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ เคยกินไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะ เบิ่งที่นี่เป็นยังไงครับผม เฮ้ยตอนนั้นก็มาทันมากเชียร์อยู่ตอนนั้นน่ะ อุ้ย เอาพี่น้องเอ้ย ตอนที่เก็บ กินสดๆเลยครับพี่น้อง สดๆเลย โอ้ย นี่ตับมันตัวหน่อย มามา
สวัสดีจ้า
มาแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมาเลย
ผู้หญิง
เลิกงานมา
ผู้หญิงเวียกหลายครับ มือผู้ชายดอกถ่ายกินอย่างเดียว เอามือเขา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ทุกเท่านั้น มันขาดยังบุพี่น้อง อะไรนอกขาดอ่ะ น้ำถึง แต่ว่า เออ หูจักใส่บังว่าผู้ใดนางถ่ายกิน ใช่ไหม แนวแก้วก่อนไหมเขา ข้าวนี่ นี่ครับพี่น้อง
จะเข้า
นี่ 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 เดี๋ยวข้าว มา มา ของมากินของกัน
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อครับ โอ้ เซ็ตนี่เด้อ ทำมันมันเท่ากะสิบ่ 4-5 พันผลเด้อ 4-5 พันบาทครับผม รวมทุกอย่างนะผม ค่าข้าวเหนียว ค่าเสือร้องไห้ ค่าตับ ค่าปอด ค่าเหล้าพร้อม <laughs> เดี๋ยวข้าวคุณเนาะ อ่ะ ไป โคตรได้ครับ มา คือเก่า ตับบอกง่ายเลยนี่ ตั้งฐานะบอกกันครับผม
เอากระติดมือพี่น้องเลย
เนื้อเสือครับผม จะสั่งมามันบ่เป็นเนื้อเสือครับ เป็นเนื้อหยาบ แล้วครับพี่น้อง ก็ฝากช่องไว้นะครับผม ฝากไว้ซื้อครับ บ่ต้องกดก็ได้
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง
ขมสิ ซื้อพกดี ของแถมนำครับ ของมันหา บริษัทคลิปโดนต้องเป็นอะไรครับผม
กินข้าวเบิดไปติดอีกมื้อนี้
ครับพี่น้อง เอาแซ่บ
เด้อพี่น้อง
ขมคักอีหลี ขมอีหลี
ขมครับ ขมแล้วจังแซ่บพี่น้อง ลาบ ข้าวติดมือ
ต่อครับ ไปกี่ปั้นตับ อันนี้ตับ ปั้น 30 กีบครับ
ครับกัน
เห็นบ่พี่น้อง ตับปั้น 30 กีบ ยาว ไอ้เนื้อขาไล มันคักมันเนี่ย จวดรถ พี่น้อง ฝ่ามือ
พันตับ
ตับพร้อมเนื้อพร้อมแล้วเนาะ เนื้อพร้อม เอ้ย ตับพร้อม พุ่น มาสิย่าน <coughs> เออ ชัวร์เลยล่ะ
อืม ชุดเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย นี่แหละชุดเฮ็ดงาน เลิกงานมาก็ฟ้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ห่อข้าวมื้ออื่น
30 กีบ ให้ความกรึบ ตับให้ความหวาน เนื้อให้ความเหนียวครับผม ที่เลือดลงตัว เนื้อเสือคือบ่ตรงแค่เนื้อเสือ
เป็นหยังคือว่าเสือร้องไห้
เดี๋ยว คนเฒ่าคนสมัยหลังเขาบอกว่า เคี้ยวไม่ขาดไง เคี้ยวไม่ขาดเขาก็เลยบอกว่า เสือเลยร้องไห้ คนทุกคนเกิดมาส่วนสิเป็นเสือได้เนาะครับเนาะ ก็ต้องผ่านประสบการณ์อย่างมาหลายอย่างเนาะ
จั่งได้คำว่าเสือ
จนได้คำว่าเสือขึ้นมา คนสมัยก่อนนะครับเนาะ บัดนี้เสือองค์นั้นหรือว่าเสือผู้นั้นนะครับ ฟันแทงบ่เข้า แต่ว่าไปกินเนื้อหยาบ <laughs> ก็เลยตั้งชื่อว่าเสือร้องไห้ครับผม แต่ก็อีหลีล่ะ ในประวัติศาสตร์มาก็คือว่าผู้ใดบ่เก๋าบ่เก่งอีหลีก็บ่ขึ้นคำว่าเสือได้ ว่าคนออกขา แต่อันนี้ผมนี่เสืออันนี้ครับ มันก็เสืออันนี้ครับ เสือกินดิบ <laughs> เสือกินดิบครับผม ครับพี่น้อง
ตอนนี้ทางนี้หนาวหนาวพี่น้อง
โอ้ หนาวครับ ไปมาบ่กินสะเดาเราเนี่ย
แต่นี้ก็ขมแล้ว
เสือครับผม เสือ ยังบ่กันแล้วพี่น้อง คืนเลย อีกบ่กี่มื้อหิมะก็ตกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อ วันนี้ก็ฝากกดติดไลค์ ฝากกดติดไลค์พะนะ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กดติดตามคือเก่านะครับเนาะ โดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิป อายกล้องไปแล้วซุมื้อนี้ ให้ถ่ายหิมะถ่ายหยัง อยากให้ถ่ายหยังก็คอมเมนต์มาครับ เนาะ คันผู้ใดจะเบิ่งทางเฟซบุ๊กหรือว่าทางเพจผมนะเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามทางเพจ แล้วก็ทางยูทูบ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กนำครับ ว่าชายหล่า ซอยตันสิเฮ็ดหยังนำเสนออีกหลายๆ อย่างนะครับเนาะ ฝากติดตามนำครับผม เอา วงหมอไหมครับ วงหมอ เดี๋ยวให้นั่นๆ ไปวงหมอครับ ก็ฝากนำครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็อิ่มแล้วล่ะครับผม <laughs> เมื่อยงานเนาะครับมื้อนี้ แบกหอมเทื่อละ 30,000 40,000 กิโลนะครับเนาะ สองคน เป็นตันๆ เป็นตันๆ เฮ้ย พี่น้อง ให้พี่น้องสนับสนุนนำนะครับเด้อ ฝากคลิปนี้นำ เป็นนี่ก็เป็นคลิปนำเสนออีกโดนเติบเนาะครับเนาะ เพื่อสิได้ลง เพราะว่างานมันหนาว ก็สิจะเฮ็ด เอาละครับผม นี่ฝากวันนี้ครับเนาะ ซอยจุ๊ ลาบก้อย เสือร้องไห้ <laughs> นี่ครับ กราบสวัสดีครับผม